เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มาใช่ไหม
เออทวนกัน
แล้วแล้วแต่พี่ครับ
เออ
อ้าวเรามาฟังกันนะคะเต้นรำทำครัวการโกเต
ตำราทำกับข้าวต้องมากมายกลัวแต่เธอจะมาสายนัดเธอไว้ตั้งแต่เช้า
หากจะกินกินคนเดียวก็ต้องเหงาเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าอยากให้เธอนั้นรีบมา
เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มา
ปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอจะไปไหน
มีก็มีกับพันจะพันกับใครไม่เข้าใจ
แล้วเธอไปไหนเธอกับใครถึงตอนนี้ยังไม่มาก็อยากจะชวนมาเต้นรำทำ
แล้วเธอไปไหนไปกับใครตัวเธอยัง
อะไรอ่ะ
ลุงพี่
จบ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 
อะไรอ่ะ
บอกแล้วว่าเวลาเตะบอลเนี่ยให้เตะบ้างอย่ามีแต่เสียงอย่างเดียว
พี่จำไม่ได้กันพี่ขอโทษไง
โอ๊ย
ผิดตั้งนานแล้วก็เหรอ
เออเขาบอกผิดตั้งนานแล้ว
ครับผม
แล้วแต่
สรุปนะคะคู่นี้นะคะกันชนะค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไอเสียงร้องของกันนะไม่เท่าไหร่แต่ลีลานี่สิมันบาดใจจริงๆสะโพกสะโพกเอวเอาอะไรเงี้ยมันบิดมากเลยขอดูขอดูชัดๆอีกทีเต้นรำทำครัวนะอยากจะชวนมา
การเต้นนี่นะเข้าจังหวะ
ค่ะ
อยากดูคอมจังหวะไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ทำไม
แฟนคลับเข้ามากันเยอะ
อ๋อ
มา เอาอย่างนี้ดีกว่าดูคู่ต่อไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้น้องการเต้นไปแล้วอยากเห็นน้องชายบ้าง
อ่ะ อ่ะ เอวเอว
น้องเอว
มาเลยเพลงเรื่องอะไร
นะคะน้องเอวบ้าง
ฮันนี่ วี บี เอส ซี ครับผม
ค่ะเหลือเพลงที่หนึ่ง
มิกซอนี่เจอกับพี่เลย
และสองค่ะ
หมายเลขอะไร
หมายเลขสองนะคะหมายเลขสองเพลง
หนึ่งสองสาม
ฟุบ
โอ้
อ่ะ อันนี้เสกโลโซ
เสกโลโซ
รู้จักเสกแล้วหายไปไหนเลยไหม
ยิงอะไรก็หาเนาะไป กัน กันพี่บอกน้องตรงๆนะพี่ใช่ฉาเลยว่ะ คนบ้าเลยเล่นอะไรก็หา ผู้ชนะ เสกโลโซครับ
มาครับ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น
เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหน ช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้
ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้
อาจารย์แม่
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลนะคะแล้วไปให้ถึงที่จุดหมายค่ะลูกค้า โปรดจงมั่นใจนะคะที่ทำลงไปนะถูกแล้ว
อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ตลกตลก
คนเดียวกัน
เก่งเก่งเหรอ
คนนี้เสมอค่ะ
มาดูคู่สุดท้ายค่ะคู่สุดท้ายจะส่งใครดีพี่หรือน้องดีคะ
พี่ดีกว่า
พี่ละกัน
พี่ดีกว่า
พี่ละกันนะเอาพี่ละกัน
แต่พี่เลือกก่อนว่าจะเดินเจอกับใคร
มาค่ะ
ผมขอเจอกับพี่ตั๊กได้ไหม
ต้องเลือกค่ะต้องเลือกเลือกเลยค่ะ
ต้องเลือกใช่ไหมครับผม น้ำปลาครับผม
น้ำปลาแท้ตาปลาหมึก
นะคะแค่ตา
ครับ โอ้ย
เลือกไว้ใช่ไหมเลือกไว้รอคู่กับเขาใช่ไหม
หรือเปล่านะ
อ้าว อ้าวมาดูกันค่ะว่าต้องร้องเพลงอะไรค่ะเพลงที่ต้องร้อง
มาเลย ครับผม
เพลงนี้ค่ะหนึ่งสองสามโอ้
โอ้
รุ่นนี้อยากได้กี่ครั้ง
คืนนี้อยาก ได้กี่ครั้งมาเลย
โอ้
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้ว
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้ว
เพราะเธอเธอคือสิ่งที่สุดนะที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้ว
ฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้แต่อยากจะถามเธอ
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอ
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ
ม
อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านคำก็ยอม
ขอบคุณครับ
ทั้งเพลงค่ะ
ฮะ
ฟินตอนสุดท้ายนี่แหละค่ะ
แต่ว่า สังเกตได้ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมว่าเราฟังน้องกันร้องกับน้องแก้มบุ๋มเมื่อกี้นี่เหมือนกับเราเปิดเทปคาสเซ็ตสมัยก่อน
ทำไมอะ
ยังไงฮะ
มันจะมีช่วงที่แบบว่าฟังได้
อะไร ค่ะ
กับเทปยานอะ ออกมาคลิปนี้ อยากได้กี่ครั้งอันนี้เทปดี
ค่ะ
ฉันจะบอกรักเธอ จะเป็นร้อยล้านครั้งก็อยาก
มันคนละคีย์กัน
เหมือนแบบ
แต่ผมอยากจะรู้จังเลย ว่าเอวน้องกันเนี่ย
ว่า
ใส่ถ่านไปกี่ก้อนครับผม มันช่างพลิ้วเหลือเกิน
อ้าวสรุปสรุปกันหน่อยนะคะเสมอ
คู่นี้เสมอกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบ้านน้องกัน
ชนะ เอาละค่ะผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับศึกแรกนะคะต้องเป็นศึกที่บอกว่าสนุกมากๆมันมากๆแล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะคะช่วงหน้าค่ะเราจะไปบุกบ้านน้องกันกันพักสักครู่เดี๋ยวกลับมา